สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด เอาแล้วบังแจ็คส่งของสำคัญมากให้บุญถาวร แต่โฟกัสที่ชื่อผู้รับนายบุญถาวร ปัญญาสิทธิ์ที่ปรึกษาด้านกฎหมายของสส.เต้ มงคลกิตติ์ในคดีของแตงโมนิดาได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กเมื่อวันที่ 3 มิถุนายน 2565 ที่ผ่านมาระบุว่าบังแจ็คส่งของสำคัญมาให้และยังตอบในคอมเมนต์ว่าเป็นหลักฐานที่มีผลต่อรูปคดีด้วยโดยนายบุญถาวรได้โพสต์ข้อความไว้ว่าบังแจ็คส่งของมาให้ผมสำคัญมากมันไว้ใจผมก็ว่ากันไปครับผมให้ส่งชื่อคนอื่นและยังได้คอมเมนต์ตอบกลับแฟนเพจว่าหลักฐานที่บังแจ็คส่งมานั้นมีผลต่อรูปคดีด้วยโดยได้บอกว่าบังแจ็คไม่ใช่พยานสำคัญแต่หลักฐานที่ส่งมามีผลต่อรูปคดีครับบังแจ็คยังไม่มีคำพิพากษาของศาลไทยว่าเป็นคนกระทำผิดนอกจากอยู่ในเมืองไทยเกินกฎหมายกำหนดอีกทั้งยังมีคอมเมนต์ที่ตอบกลับแฟนเพจอีกว่าหลักฐานนั้นคือหลักฐานยืนยัน GPS และตนเพิ่งคุยกับบังแจ็คจบข้อมูลที่ถูกลบไปนั้นสามารถกู้คืนมาได้หมดแล้วงานนี้ทำเอาหลายๆคนพากันจับตามองของสำคัญดังกล่าวว่าจะเป็นอะไรกันแน่นอกจากนี้นายบุญถาวรยังได้โพสต์ข้อความต่อไปอีกครั้งว่าน้ำนิ่งไหลลึกสรุปลองสมมติฐานง่ายๆหมูน้ำหนัก60กิโลกรัมถูกแทงตายโยนทิ้งลงแม่น้ำเจ้าพระยาจุดหนึ่งแล้วปล่อยให้มันผ่านพ้นเวลาไปกว่า32ชั่วโมงศพหมูที่จมน้ำและถูกแทงตายหมูจะไปโผล่ที่ไหนจุดไหนของแม่น้ำเจ้าพระยาลองดูสิท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ